พ่อวิน ดูอยากไปวัดผีเพจนะ
ว้ายไก่ก็รอดชลบุรี
เจ็บมาแสน
สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะมื้อนี้แอดก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางน้องน้ำทิพย์นะคะ แต่บ่รู้นะคะว่ามื้อนี้น้องน้ำทิพย์จะเขียนให้บ่นะคะก็ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ มื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็จะได้พาน้องน้ำทิพย์นะคะ จะได้พาน้องน้ำทิพย์ไปทำบุญอยู่ที่วัดพระแท่นนะคะ ก็คืออยู่ วัดปูพิบูลนะคะ ก็คืออยู่
เฮ้ย
พิบูลรักษ์นะคะก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ
มีแต่พูด
ว่าน้องน้ำทิพย์จะเขียนให้ หรือบ่เขียนให้ก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
เอานี่ มากินกินนี้นะ
มาครับผมมากิน ตำบักหุ่งนำกันนะครับผม <laughs> ไปเร็วแท้คนเทียด
ไปไหน
กินก้อนหมูไปก้อนหมูนะครับผม
อ้าว มันลงไปด้วย
เมื่อไปก่อนมึง
เผ็ดปะ
มาเลยตรงนั้นแหละ
เราอยู่กับน้องชิวนั่นน่ะอันนั้นน่ะ เราอยู่กับน้องชิว
เดี๋ยวน้องนั่งก่อน
อันนี้อะไรก็คือบ่หอยกินดีๆนั่นนะหอยกินนั่นน่ะ
โอ้ยน้ำลายแตก มันจะเสียบตำบักหุ่งนี่เลย
ก็กินทำแม่
นั่นเดี๋ยวสอนทุยอยู่
เออเนาะ
อันจ้างคอน้ำแข็งนะ
เผ็ดกินไปด้วยกินไปด้วยเผ็ด
น้ำลายแตกอะครับกับบานผู้ใดกินน้ำ
ไปซื้อมาลองมากิน มาเด้อผู้ใดสิกินนะนี่หอดอันนี้หยังก็
แม่ขอน้ำแข็ง
สมไข่ปลา
ส้มไข่ปลาก็มีนะครับ
แม่นบ่ เท่าไหร่ มีกินข้าวน้ำ
ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ
อ่ะ หนูกินไหม กินสิ เอาป้ามากิน
หนูกินปลาแดกไม่เป็นเหรอลูก
มากิน มากินข้าวกับน้องน้ำทิพย์นะครับผม
งาบอกค่ะ
กินไม่เป็นแต่ แต่ก็ตำได้
ซดใส่ปากเลย กินไม่ยากนะ
ตอนที่หนูไปอยู่หมู่บ้านต้นหอมหนูตำให้พี่กินหนูถามพี่
จ้า อาจารย์เราดู
พี่ว่า อร่อยไหมพี่บอกว่าอร่อยกิน
เอาสัว แต่กับปุ่นก็ยากเลย
หน่อย มามามาโอ้แบบนั้นด่าไปด้วย
กินไปด้วย
อ่ะแม่กินไหม
อันนี้ของผู้ใดนี่เห็นถ้าเจ้ากินไหมอันนี้ไหม
กินเลย หางูจะเอามาลิ้นไหม
หูอยู่เห็นก็เจ้ากินก็ต่ำหูนิดนิดเลยเด้เอา
บ่กินเด้อบ่แซ่บ
ตก
เอาไปเผา พอกินกับมันนะแม่กินกับลาบ
น้ำที่น่าเชื่อเลย
เอาแม่ ต้องกิน
กินไหม เอากองเขา
แซ่บๆเลย
กองเขาห้อนหอนนี่
แซ่บอย่าบอกใครนะ
ไอ้ไทคิว
ฮะ
ไอ้ไทคิวอ่ะใช่ปะค่ะค่ะค่ะ
ไปแล้ว เสียงซูซาซูซากับบ่แม่นหยังเด้อครับกินตำบักหุ่ง
กินไปด้วยด่าไปด้วยกินไปด้วยด่าไปด้วย
เผ็ดเหรอ
เอานะ ค่ะค่ะ
ไอ้
อืม
นะคือ
แม่เห็นตัวอีเหลียเนาะ กินแน่ กินไหมไอ้ ซื้อสมพ่อใหญ่อันนี้ไหมสมพี่อัน
เอาเย็นเย็น เย็นไหมแม่
มื้ออน มื้ออนอีหลาอยู่โรงเรียนอีหลาไปไส
เย็นเย็นเย็น เย็นไหมแม่
ฮะ
ไปวัดข้าวผักกาด
ไปวัด
พวกอาจจะพาไปวัดบ่
หนูไม่จะ
อีพ่อสิมีเงินพาไปบ่ล่ะบัดนี้
หนูไม่จะกินแบบนั้น
อะไรเหรอลูก หนูเป็นอะไรเหรอ
ไปวัดไส
นั่นเนี่ย
อืมโอ้ใหญ่ในห้างที่บ้านค่ะ
หึ ไปวัดไส เพิ่นเพจเพิ่นเว้าบ่ทันได้ออกอะ
แม่ให้ลงยามา เอาข้าวไหนอ่ะ ระวังเย็น
นั่งลงนั่งลง
ระวังเย็น
อีหลาสิไปวัดใด
กินไหม
บอกไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เผ็ด
ไม่เป็นหรอ
อะไรอ่ะ
มันคือ
กินปลาแดกไม่เป็นหรอ
กำลังคิดอยู่ ว่าจะไปวัดบ่ทันรู้จักหม้องไป
มารวมอื่นมาจะไปใส่ปุ๋ยมันที่โต
ไปวัดใดอีหลาสิไปวัดใด
มันเนื้อให้
วัดปูนาให้
รู้จักอยู่บ่ มองใด อยู่
อืม
มูเคยไปอุตรไปเล่นทะเลมูก็เคยไป
บ่แม่นคำชะโนดเด้ บุญนะให้นะ
มันมันได้เออ
มั่วว่ะมั่วว่ะ
เออ
ลง ลูกแอดมั่วว่ะ
เออ
ลง
มือกล้องอ่ะ
เออ
อื้อหือ
เออ
อิ่มอะไร
บ้าเดียว เออ
ไปจักโมงอีหล่าตื่นจักโมงมื้ออื่น
แปดโมงแปดโมง
แปดโมง แปดโมงครึ่งเดี๋ยวพ่อมารับเด้อ
ปูปู
เดี๋ยวสิพาไปไปกราบปู่พิบูลก่อนค่อยไป ปู่หยังเหรอ ปู่หยังก็เพิ่นว่าเมื่อกี้นี่
จะนั่งนั่งพิงแม่ไหม
ปู่นาให้
คุณให้
นั่งดี
แอดกับความจำสั้นๆ
มันหมด อ่ะ
สดสามคำหูเรื่องเลย
หก หก
ๆมันมีบักทั่วปะ
หก
อีหล่าเขียนให้พ่อมื้อใด
หก หก หก
หึ
หก เขียนตอนไปวัด
จะตอนไปวัด
เขียนตอนไปวัด มื้ออื่นไปจากวัด
ไปที่วัด
ปลา
ไปสี่วัด
อีหลี
วัดใดแน่เนาะวัด
น้ำมัน น้ำมันหมดอีหลีว่าได้ไปใช้แน่
อันวัดไปไป <laughs> หนึ่งสองสามอยู่ในบ้านเฮาก็สามวัดแล้ว
ไกลกันอยู่เลยเด้อ อืม
เออบอก เติมน้ำชี
บ้านบันแดง
วัดบ้านแดง ปูนาให้ ไปดีไปไสอีกบัดนี้
อืมว่าไปคำชะโนดยัง
ไปเข้าเชียร์หนึ่ง
คำชะโนดอีก
ไปเติบ
จำเนี่ย
ไปสี่วัดนะไป บ่ฮู้ว่าน้องสิเขียนให้อยู่วัดไสนะครับผมก็รอตาม แนวทางของน้องทิพย์นะครับผม แล้วแต่อารมณ์นะครับงวดที่แล้วก็
อ่าพ่อ
เขียนให้สองตัวทิมปากกาเลยนะครับผม
ไม่รอ
แม่ แม่
อืม
กอดหน่อย
อืม
เอา อืม
เพิ่นเขียนให้สองเก่าเขียนให้สองเก่าเพิ่นว่าจบเพิ่นว่า
อืมกัด
อืมบอกตอน
อย่าถามอีกห้ามถามอีกเพิ่นว่าสิเขียนให้ห้ามถาม
มูด
<laughs> สุดยอดเลยเนาะ
เรียกการขนาด
โอ้เด็ดขาดเลยมามาบ่กินตำบักหุ่ง
โอ๊ย
อุ้ย
หมานบ่พ่องวดนี้ครับ
บ่หมาน
บ่หมานเลยมา
อืมบ่ได้จักบาท
บ่ฝันจักงวดเลยบ่พ่อ
ฝันดีอยู่
ฝันดีอยู่เด้อ
แต่ว่าซื้อบ่ได้
อืม
ฝันดีอยู่แต่ว่าบ่รู้จักเลข
อ๋อฝันดีแต่บ่รู้จักเลขเนาะ
เลขก็เลขแต่อีน้ำทิพย์
ครับ วันนี้เพิ่นว่าสิเขียนให้อยู่วัดบ่รู้ว่าสิอยู่วัดใดนะครับ
บ่ ลูกหล่ะ ไปไปเมื่อใดไปเขียนเมื่อใดลูก
ก็จะไปซี่วัดปุ่น
แม่แม่ยังไม่เอา
เอายาย
มา
ยายอย่าโทรศัพท์
ขับไป
โทรศัพท์แม่
จะไปซี่วัดไปถึง
ไม่ได้แบบพ่อ
นึก
นั่งลง
ก็
ยังบ่ทันได้ออกเลยครับว่าสิไปวัดใดเนี่ยให้มันครบสี่วัด
นั่งลง
เอากินน้ำอ่ะ
จังไหนก็สิไปหลายวัดแท้ วัดหลวงพี่สมจิตนั่น
พี่สมจิตทางไหน
วัดอันนั้นในวัดนี่ยังวะ
วัดป่า นาซุมแสงเด้
ลูกคือว่าเคยไป
ผู้สมจิตแม่ลูก
นี่ พ่อวิน ลูกอยากไปวัดผีเพจนะ
ว้ายไก่ก็รอดชลบุรี
เจ็ดวัดแสนสุข
<laughs> ชลบุรี
ฉันอยากเห็นวัดที่เพจ
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
พ
อีพ่อก็บู่ถูกเลข
นวัดแสนสุขพู้น
อันอีพ่อถูกเลขบ่ยากเดะอีพ่อพาจวดไปคราวเดียวเลย
อืม อืม
พอกับแม่แม่
ข้างล่าง
ขอกับแม่แม่
พอกับแม่แม่ ของน้องเก๋มันพาไปวัดแสนสุขตัว
มันมีใหญ่
พาไปเบิ่งเป็ดวางสิ
มันมีดิ
อยู่เวียงจันทน์พุ่นแหล้ววัดพระหลวงพ่อเหลียบุญยังหลายตัวที่เกิด
เอาพอพอแม่พอ
อยู่ชลบุรีว่าติครับอืม
พี่เพจใหญ่ที่ชลบุรีพี่เพจใหญ่
นะ แต่ยังมีเบิดอยู่ตัว
โอ้ยงดกัดกู
เฮ็ดบุญเฮ็ดบาปเฮ็ดจังไดผู้ใดเฮ็ดจังได
อืม
นั่นล่ะอันนั้น
มีเบิดตัว
เบิ่งอยากเบิ่งผีเพจทอง
มีเบิดคือกัน
ถามมาแย่เด้มาแย่ฟันดีบ่ฟันซุมือตัวมาแย่นะ
จริงนะ
บ่ทันได้ฝันอยู่
บอกมาแย่ฟันดีเด้
ไอ้เบี้ย
ฝันฝันได้เป็นแนวทางบ่ครับเนี่ย
ไอ้ปักแดงด้วย
นั่นเป็นวัดก็เป็นวัดเป็นคืน
อืม
คือสิแซ่บแหล้วเนาะฟิล์ม
โอ้ยแซ่บคักนั่งเบิ่งก็แซ่บนำ
เรายังว่า ว่ามิน
เออ
แต่ว่ากูเขียนเลขงวดนี้เศษหนึ่งเลย
เออมาเดี๋ยวฟังกันสิ
ครับ
งวดก้อนนี่เศษสอง
นี่นะคะก็แนวทางของน้องน้ำทิพย์ก็รอลุ้นเป็นพรุ่งนี้เช้านะคะน้องน้ำทิพย์ว่า จะเขียนให้มืออื่นเนาะคะเพราะว่าน้องน้ำทิพย์จะไปวัด ไปวัดสี่วัดเนาะค่ะแต่ยังบ่รู้เนาะค่ะว่าน้องน้ำทิพย์จะไปวัดใดแน่นะคะก็รอ รับชมรับฟังมื้ออื่นเช้านะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะแอดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆ มาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ